สวัสดีครับ โรงเรียนครูหนุ่มสอนขับรถยนต์นะครับ วันนี้เรามารับน้องกี้กันถึงบ้านเลยนะครับ อยู่เส้นอาไทยราชกันนะครับ น้องกี้มาขับเป็นวันที่2นะครับ ที่จะไปถนนใหญ่ น้องกี้มีใบขับขี่แล้วนะครับ แต่ไม่มั่นใจบนถนนใหญ่นะครับ เลยลงคอร์สเรียน 10 ชั่วโมงกับครูหนุ่มนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจมากขึ้น น้องกี้เป็นไงวันที่2รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ ดีค่ะก็ได้ออกถนนกับครูหนุ่มครูหนุ่มพาออกถนนไปเยอะเลยค่ะเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นแล้ว
วันนี้จะไปเส้นทางไหนกันดี
วันนี้อยากไปเล่นนวมินทร์ค่ะเพราะเป็นเส้นที่ต้องผ่านไปกับคอนโด
ไปเส้นนวมินทร์นะครับ ไปเส้นที่เราทำงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครสนใจจะเรียนขับรถนะครับ หรือว่ามีใบขับขี่แล้วนะครับ ยังไม่กล้าออกถนนใหญ่นะครับ สามารถติดต่อโรงเรียนครูหนุ่มสอนขับรถยนต์ได้เลยนะครับ ดูตามเพจตามไลน์นะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับ อยู่เส้นสุขาภิบาล 5 นะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ โอเค สู้ๆค่ะ
บ๊ายบายค่ะ